สวัสดีค่ะบุ๋มบิ๋มพี่ยุ้ยเองสวัสดีค่ะเป็นไงคะวันนี้
สวัสดี สวัสดีค่ะ
<laughs> เอ้ยสมชื่อ กระต่ายน้อย
ก็ ก็มัน มันก็ต้องนิดหนึ่ง <laughs>
<laughs>
มัน มันก็ต้อง อ่า เขาเรียกว่าอะไร เสริมความมั่นใจนิดหนึ่ง
เสริมความมั่นใจก็ไม่ไม่สร้างความผิดหวังให้กับพี่แล้วก็แฟนๆค่ะบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีค่ะตอนนี้บิ๋มก็อยู่ที่ญี่ปุ่นเป็นช่วงท้ายของฤดูกาลนี้ใช่ไหมคะบิ๋ม
ใช่ค่ะ ก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้วค่ะของ
อืม
ของฤดูกาลค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะกับกับฤดูกาลนี้โอเคไหมคะทั้งทั้งกับเราแล้วก็กับทีมอะไรต่ออะไรอะค่ะ
อืม ก็ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้นะคะ เป็นซีซันที่ยาวนานเสียเหลือเกินนะคะ เพราะว่าอย่างรอบปกติมันก็ สี่สิบสี่ แมตช์เนาะ แล้วก็จะมีแบบรอบ แปด ทีม รอบ สี่ ทีม แล้วก็รอบ Final อีก อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยาวนานอยู่เหมือนกัน เพราะว่าแข่งสอง เอ่อ แข่งเสาร์อาทิตย์ทุก ๆ ทุก ๆ อาทิตย์เลย อะไรอย่างเงี้ย มันก็ถือว่าหนักสำหรับ
อืม
สำหรับนักกีฬาค่ะ
อือฮึ
แล้วก็อีกอย่างของหนูจะ มัน มันจะต้องไปเริ่มคัด อ่า ถ้วยจักรพรรดิที่ทีมหนูเพิ่งได้แชมป์มาค่ะ ก็คือ
อืม
ก็ฝ่าฟันมาค่อนข้างหนักค่ะ เพราะว่าต้องเริ่มตั้งแต่ไปคัดขึ้นมาเพื่อที่จะแข่งรายการถ้วยจักรพรรดิ อะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็เกือบแพ้เด็กมัธยมเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ก็
อ๋อ
ก็หนักหน่วง แต่ว่าก็ถือว่าได้กำไรค่ะ ที่ ที่ได้แชมป์ถ้วยจักรพรรดิมาค่ะ
อ่าฮะแล้วมาอืมต่อเลยค่ะ
แล้วก็ สโมสรก็ดูเป็นที่รู้จักมากขึ้น แล้วก็คน คนมาดูโฮมเกมเยอะมาก ๆ เลยค่ะ ก็ถือ
อืม
ก็ดีใจมาก ๆ แล้วก็เป็นผลดีกับทีมมาก ๆ ค่ะ
อืมก็แสดงว่า ครึ่งเดือนนี้ก็เสร็จภารกิจแล้ว
ใกล้ ใกล้แล้วค่ะ <laughs> ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้แล้วค่ะกับกับ กับกับทีมอะคะเขาเขาโอเคไหมกับกับ ranking นี้กับเป้าหมายสำหรับฤดูกาลนี้ สำหรับวิกตอเรียเนี่ยค่ะ
ก็หนูก็รู้สึกว่าทีม ทีมก็น่าจะได้กำไรไปแล้วแหละ เพราะว่าได้ถ้วยแชมป์จักรพรรดิมาเนาะ แต่ว่าอย่างใน
อืม
อ่า ลีกรอบปกติเองเขาก็ เขาก็ คือเราก็ไม่ได้อยากตั้งแบบจะต้องแชมป์เท่านั้น อะไรอย่างเงี้ย เราก็ค่อยไปทีละสเต็ป อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็อย่าง อย่างน้อยก็อยาก อยาก ทีม แล้วก็ตัวหนูเองก็อยากไปให้ถึงรอบ รอบ สี่ ทีมค่ะ
อืมก็ถ้าเป็นอย่างนั้นได้มันก็เหมือนกับสองเด้งเลยเนาะถ้าถ้าได้ถึงถึงรอบสี่ทีม
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะอ่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะกับชีวิตความเป็นอยู่มาญี่ปุ่นเนี่ยปีที่สองต่อเนื่องแล้ว
ใช่ค่ะ
ชอบ ดู ดูท่าจะ จะชอบ จะ จะติดใจหรือเปล่า
ก็ความเป็นอยู่ที่นี่ก็ดีค่ะ เพราะว่าเรา ด้วยความที่ เอ่อ โลกส่วนตัวสูง ไม่ค่อยออกไปไหน ไม่ค่อยคุยกับคน ไม่ค่อยพบปะเท่าไร เราก็อยู่ได้แบบไม่มีปัญหาค่ะ ก็จะต่างกับปีแรกนิดหนึ่ง
อืม
ตอนปีแรกที่มาก็ออกข้างนอกบ่อยหน่อย แบบไป อ่า ซื้อของซื้อของ ช็อปปิงบ้างเล็กน้อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอปีนี้มาก็คือ
อืม ๆ
ออกจากบ้านแบบนับครั้งได้เลย แล้วก็แบบพออยากได้อะไรก็จะสั่งมาที่บ้าน ไม่ออกไปไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอ Day off ก็อยู่แค่บ้าน ไม่ออกไปไหน ค่ะ
อ๋อ ก็คือเข้าสู่ความเป็นตัวของตัวเองเยอะมากขึ้น ก็คือยอมรับว่า
ก็ต้องเรียกว่าอะไร โลก โลกของตัวเอง
โลกส่วนเป็นโลกของตัวเอง ก็ไม่เหงาไม่อะไรอะนะ
ก็แอบ ก็แอบเหงาบ้างค่ะ ก็มีคุยโทรศัพท์กับเพื่อน
อา
ต่าง ๆ เม้าท์มอยค่ะ
เฮ้อ <chuckles>
แล้วก็อีก
เพื่อน อืม
อีกอย่างหนึ่ง อ่า บ้านหนูมันก็อยู่ติดกับสถานี พอเวลาเหมือนแบบ เราอยากกินอะไร เราอยากซื้ออะไร มันก็ค่อนข้างสะดวกค่ะ เพราะว่าอย่างยูฟ่ากับชิกกี้มาบ้านหนู เงี้ย เขาก็บอกว่า "เฮ้ย บ้านบอบอก็ไปไหนมาไหนง่ายนะ
<chuckles>
สะดวกนะ" อะไรอย่างเงี้ย
อา
ก็ดูแบบ ดูไม่ลำบาก เท่าไร
แอบแอบอิจฉาเรา
แต่หนูก็รู้สึก
อืม
แต่หนูก็รู้สึกว่า อืม มันก็ไม่ลำบาก แต่เราเลือกที่จะไม่ออก เอง
อา อย่างงี้เนี่ยมีโอกาสไหมที่ฤดูกาลต่อไปเราก็จะยังได้ ได้ชื่นชมบุ๋มบิ๋มที่ญี่ปุ่นอีก
โอ้โฮ ก็ต้อง อ่า ดู offer ทีมก่อนเนาะ ว่า <chuckles> ว่าเขาจะยัง
โอ้ใช่ๆ
จะยังสนใจเราอยู่ อยู่หรือเปล่า
อะฮะ แต่ถ้าถ้าถ้าเขา
แล้วก็ต้อง
ถ้าเขายื่นข้อเสนอมาก็ ก็มีโอกาสถูกไหมคะ?
ก็มีโอกาสค่ะ แต่ว่าก็อาจจะต้องต่อรองกัน มีข้อ
นิดหนึ่ง
มีข้อต่อรองกันนิดหนึ่ง เพราะว่าด้วย ด้วย อ่า ลีกปีหน้ากติกามันก็ยังจะคงเหมือนกับปีนี้อะค่ะ ซึ่งเรามองว่า
มันหนัก
มันก็ค่อนข้าง มัน มันหนักเลยแหละ มันหนักสำหรับเรา อะไรอย่างเงี้ย ด้วย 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 คือตอนแรกอะเรา เรา เราก็มองไปที่แบบว่า เฮ้ย เราเล่นอาชีพเนาะ มันก็ต้องมีแบบ
อืม
มันนี่นิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอน
ใช่อันนี้ถูก
เรา เราเริ่มกลับมามองแบบร่างกายเราเป็นหลักมากกว่าเงินแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมัน
อืมๆ
มันก็เลยทำให้คิดเยอะค่ะ แล้วก็ต้อง เอ่อ บอกเขา ก็มัน มันก็ต้อง
หลาย ๆอย่างอืม
ต่อรองกันน่ะค่ะว่าแบบยังไง อย่างงี้ค่ะ
อา ก็ ก็ถูกต้องแล้วเนาะ กับ กับทีมชาติ เดี๋ยวคงอีก เหลืออีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะคืนสู่
อุ๊ย นับรอ
รูปแบบหรือระบบ <chuckles> นับวันรอเหรอ? <chuckles>
นับ นับ นับแบบ ต้องนับเป็นอาทิตย์ดีกว่า มันผ่านไปเร็วดี
อ๋อโอเค
ถ้านับวันมันดู มันดูหลายวัน
อา นับเป็นอาทิตย์ก็ สอง สอง อาทิตย์กว่า ๆ เนาะ ได้ไหม?
ใช่ประมาณ
น่า
ประมาณค่ะ
ประมาณนั้น ประมาณนั้น ก็จะเข้าสู่ระบบของทีมชาติแล้ว ได้มีการอัปเดตกับเพื่อน ๆ ในทีมชาติไหม กับโคช กับอะไรไหมคะ ที่ ที่ผ่านมาในช่วงเนี้ย ช่วงท้าย ๆ เนี่ย
เอ่อ ต้องบอกตรง ๆ เลยว่ายังไม่ได้อัปเดต อะไร <chuckles> เพราะว่า
อืม ๆ
หนูเป็นพวกที่แบบสมาธิสั้นเนาะ มันก็ต้องโฟกัสไปทีละจุด มันมัน มัน มันก็อยู่ได้
อืม
มันก็ต้องโฟกัสไปทีละจุด พอดีว่าแบบ เอ่อ ตอนนี้ก็มี มี มีเรียนด้วยเข้ามานิดหนึ่ง
อ้อ
แล้วทีนี้ทั้งแบบ ทั้งเรื่องลีกด้วย ทั้งแบบอาการบาดเจ็บเราด้วย อะไรอย่างเงี้ย มัน มันก็หลาย ๆ อย่าง เรา เราก็ต้องโฟกัสไป ไปทีละอย่างก่อนค่ะ แต่ว่าอย่างของทีมชาติเขาก็จะมี
อืม
LINE group อย่างงี้ เรา เราก็แอบเปิดเข้าไปดูบ้างว่าแบบเฮ้ย
ค่ะ
เขาทำอะไรกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆ ก็ ก็ แต่แน่นอนแหละ พี่ว่าทราบอยู่แล้วแหละว่า อ่า ทีมชาติเราปีนี้ก็จะมีโคชอ๊อตเข้ามาเป็น
อา
เป็นผู้ควบคุมใหญ่นะคะ เป็นโคชใหญ่ ตรงนี้จาก จากวินาทีแรกเลยนะ ณ ตอนนั้นที่แบบโคชอ๊อตเข้ามาแล้ว บุ๋มบิ๋มรู้สึกไงคะว่า เฮ้ย เออว่ะ มันก็รู้จักกันมาอยู่แล้ว ไม่ต้องปรับอะไรมาก กับ กับฟีลที่แบบโคชใหม่เลย หรือเป็นโคชต่างชาติเลย แต่นี่คือโคชอ๊อต พี่อ๊อตเลยเนี่ย ฟีลนั้นตอนแรกเป็นไงคะ
ก็ตอนแรกก็ตกใจค่ะ ก็ ก็ ก็ไม่คิดว่าอาจารย์จะ comeback จริง ๆ เพราะว่าเหมือนเขาก็พูดว่า
อืม
"เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์" เขาก็ เขาไม่ได้พูดหรอก เขาขู่ เขาเรียกว่าขู่
<chuckles>
เขาขู่ไว้ว่า "เนี่ย เดี๋ยวอาจารย์จะมาทำนะ พวกเองนะ เดี๋ยวอยู่ในกำมือ โอ้ <chuckles> แล้วหนูก็ คือ คือเราก็คิดว่าอาจารย์เขาพูดเล่น เราก็แบบ "อ๋อ ค่ะ มาเลยค่ะอาจารย์ไม่กลัวหรอกค่ะ" อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่
ค่ะ <laughs>
แต่พอมาจริง ๆ อ้าว
อือ ค่ะ
ซวยแล้ว <laughs> แต่
เสียแล้ว โอเค
แต่ก็ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสค่ะ ใคร ใครจะมาเป็นโคชก็ได้ อย่างเงี้ย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่
อืม
แน่นอนค่ะ
อืม ๆ ๆ ก็เรามันมืออาชีพแล้วอะเนาะ ตรง ตรงไหนก็ได้ ใครก็ได้อยู่แล้วเนาะ พี่ว่าอย่างงั้น อือฮึ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องโชว์ อ่า โชว์ perform
ให้เต็มที่ บิ๋มคะ ดูเหมือนบุ๋มบิ๋ม
ไม่นะ
ไม่นะ อยู่ อยู่ ยังอยู่
ค้าง
อา โอเค เห็น เห็น เห็นหูกระดิกอยู่ โอเค
เมื่อกี้เน็ตค้าง
ใช่ไหมคะ
ได้ยิน <unintelligible>
ได้ได้ยินแต่แบบเหมือนมันกุกกักนิดหน่อย พูดถึงตอนว่า
อ๋อ
บิ๋มบอกว่าก็ตรงไหนยังไงก็ได้ ก็จะโชว์ performance ให้ได้เต็มที่ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็เรามันมืออาชีพอะเนาะ
<chuckles>
<chuckles>
มัน มันก็บวกกับที่แบบว่าเราก็โตขึ้นด้วยค่ะ เราก็ อ่า รู้จักคิดมากขึ้น
อืม
มี มีการคิด คิดวิเคราะห์มากขึ้นค่ะ <chuckles>
อืม ๆ ดีค่ะ ฟังแล้วก็ ก็โอเค ดีเลยค่ะ อ่า บิ๋มคะ ปีนี้ อ่า โปรแกรมของทีมชาติก็ challenge เราอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามีชิงแชมป์โลกเข้ามาที่บ้านด้วย บุ๋มบิ๋มมองชิงแชมป์โลก หรือว่ามันมีอยู่ในหัวอยู่ไหมว่าชิงแชมป์โลกในเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย รู้สึกยังไงคะ
ก็ถ้าเอาตรง ๆ ก็คือ คือ คือ คือไม่คิดว่า คือไม่คิดมาก่อนว่ามันจะสามารถจัดที่ไทยได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ
อ่า
คือคือ คือไม่ใช่ว่าเราแบบมองแบบ look down ประเทศเรานะ แต่ว่ามันเหมือนกับแบบว่า เฮ้ย เขาแบบ เขาให้ความสำคัญกับประเทศเราขนาดนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบ
อ่า
ก็ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ว่า อ่า ที่เขาได้มองเห็นประเทศไทย ก็ แล้วก็มาสนใจมาจัดที่ประเทศไทย ก็รู้สึกดีใจค่ะ
อ่าฮะบิ๋มครั้งนี้จะเป็นชิงแชมป์โลกครั้งที่สามของบิ๋มเพราะว่า timing อะน่าจะเหมือนกับน้องบีมถูกไหมคะ
ประมาณนั้น ค่ะ หนูเองก็จำไม่ได้
อ่าอ่าเพราะว่าก่อนก่อนครั้งแรกค่ะน่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นตอนปีสองพันสิบแปดแล้วก็จะมาที่เนเธอร์แลนด์โปแลนด์ปีสองพันยี่สิบสองนะคะ
<chuckles> อ๋อ อา
อืมค่ะก็ถ้า timing เดียวกันก็คือครั้งที่สามบิ๋มรู้ทราบใช่ไหมคะว่าเราจะจัดกันสี่จังหวัด
ทราบค่ะว่ามีกรุงเทพ
อ่าทราบ <chuckles> ทราบค่ะว่าเราอ่ะโดนกรุงเทพค่ะทีมชาติไทยอ่ะจะอยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่อินดอร์เหมือนเดิมเนาะแต่ว่าพูดถึงความความอยากจะไปแล้วกับอีกสามจังหวัดอย่างภูเก็ตเชียงใหม่นครราชสีมาบิ๋มอยากไปที่ไหนไหม
<laughs> ภูเก็ต เชียงใหม่ โคราชใช่ไหม
โคราช ใช่
ถ้าเป็นหนูอยากไป หนูก็คงอยากไปภูเก็ตค่ะ <chuckles> เพราะว่าตอนนั้นเหมือนตั้งแต่หนูอายุ สิบสามสิบสี่ ก็เคยไปแข่งที่ภูเก็ตครั้งหนึ่ง ตอนนั้นก็ ก็คือไปก็ยังเหมือน เหมือนไปไม่ถึงภูเก็ตอะ เหมือนไปแข่งแล้วก็กลับเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือยังไม่ได้แบบ รู้ รู้ว่าแบบภูเก็ตเป็นยังไงเลย อะไรอย่างเงี้ย พอเห็น
ค่ะ
list มาแบบนี้ก็รู้สึกว่าอยากไปที่ภูเก็ตค่ะ
ค่ะก่อนหน้านี้โดยโดยส่วนตัวได้มีโอกาสไปเที่ยวทะเลภูเก็ตไกลๆอย่างนี้ไหม
ไม่เลยค่ะ ยังไม่เคยไปทะเลใต้เลยค่ะ
อืม
ก็เลย เลยมีความรู้สึกว่าอยากไปภาคใต้มาก แบบ
เนาะ
คืออยากจะไปเช็กอินให้ครบทุกหมู่เกาะต่าง ๆ <laughs>
<laughs> อ่ะแต่ของเขาก็สวยจริงทางใต้
ค่ะ ก็หนูก็มองว่า อ่า การ การที่เราแบบแยกจัดเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็น เป็น เป็นเมืองรองเหรอ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ใช่ค่ะใช่ประประมาณนั้นค่ะ
ใช่ มันเหมือนแบบ อ่า มันเหมือนได้กระตุ้นการท่องเที่ยวของประเทศเราด้วย อะไรอย่างงี้ค่ะ ซึ่งแบบว่าเราสามารถ
ค่ะ
อ่า เรา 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 represent ประเทศเราได้ด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ถือว่าเป็น อ่า เรื่องที่ดีค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีก็ถ้าเราไม่ได้แข่งที่นั่นไว้มีโอกาสก็ต้องไปเที่ยวเองอะเนาะ
ก็ ก็อาจจะต้องไปเที่ยวเองค่ะ อา แล้ว แล้ว แล้วก็ลืมพูด
ค่ะ
ก็จะมีแบบสำหรับตัวหนู หนู หนูก็มองว่าเป็นแบบความโชคดีของคนไทยด้วยที่เราจะได้เห็น
อืม
นักกีฬาระดับโลกเขามาแข่งขันที่บ้านเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
ค่ะ
อยากให้ อยากให้ทุกคน อ่า เรียกว่าอะไร ชื่นชมแล้วก็ให้เกียรตินักกีฬากัน
อ
เยอะ ๆ ค่ะแล้วก็เหมือนแบบว่าเป็น
ืม
อ่า เจ้าบ้านที่ดี แบบ แบบ อาจ อาจจะให้ ให้กำลังใจ หรืออาจจะแบบว่าทักทายเขาได้
อืม
แต่ว่าอย่าไปแบบพุ่งเข้าใส่เขา คือบางทีเขา เขาอาจจะไม่เคยเห็นแบบนี้ เขาอาจจะตกใจได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็
อ๋อโอเค นึกออกค่ะ จาก จากประสบการณ์ที่เวลาเราไปเล่นที่ต่างประเทศเนาะ ส่วนใหญ่เจ้าภาพ
ใช่
อ่า แฟน แฟนวอลเลย์บอลเจ้าภาพก็ ก็น่ารักนะ โดยเฉพาะกับ
ใช่
กับทีมไทย ซึ่ง ซึ่งเหมือนกับบิ๋มแชร์หน่อยนะ ที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยเจออะไรที่แบบเจ้าภาพจะไอ้นี่เท่าไรเลยเนาะ เขาก็ welcome เรา
ค่ะเพราะอ่า อย่างเราไปแข่งต่างประเทศ ใช่ไหมคะ เขาเขาก็จะกัน
ค่ะ
กันคน คือแบบว่าคนเนี่ยจะทำตามกฎค่อนข้างเคร่งครัดเลย เพราะว่าอย่างหนูอยู่ญี่ปุ่นเอง เงี้ยค่ะเขาก็จะกั้นรั้ว
อืม
แล้วก็แฟนคลับห้ามนู่นนี่นั่น ถึงแม้ว่าอาจจะ
อืม
คือนักกีฬาบางทีมันก็อยากรีแลกซ์บ้างเนาะ เราก็แต่งตัวสวยนู่นนี่นั่น
ค่ะ
เราออกไปเดินซื้อของกิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือออกไปเดินเที่ยว อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่าง อย่างที่ญี่ปุ่นอะค่ะ เขา เขาจะไม่พุ่งเข้ามา เขา เขาจะแบบว่ามอง แต่ว่าเขาก็จะให้พื้นที่ส่วนตัว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ ซึ่ง ซึ่งชาวต่างชาติเขาอาจจะไม่ชินที่แบบต้องวิ่งเข้าไปแล้ว อุ๊ย ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย คือ
อืม
คือเราก็ ก็เข้าใจเนาะ เวลาเราเจอนักกีฬาที่ชื่นชอบ เราก็คงอยากถ่ายรูปเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ต้องคิดอีกในมุมหนึ่งว่า เฮ้ย เขาก็คงต้องการความเป็นส่วนตัว ขอให้ชื่นชมเขาในสนาม หรือว่าข้างสนามแค่นั้นก็อาจ อาจ อาจจะพอแล้ว เพราะว่า
อืมๆ
เขาอาจจะตกใจอะ เขาแบบ คือ คือ คือประเทศเขาอะ
นึกออก ๆใช่ๆ
คือต่างประเทศมันแบบว่า มัน มัน มันไม่ค่อยพุ่ง อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยพุ่งเข้าหานักกีฬา
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็จริง
ค่ะ
ๆ พี่ พี่นึกภาพหนูที่พูดออกเลย โดยเฉพาะที่ญี่ปุ่น ก็จะยืนอยู่ในระยะไกล ๆ แล้วก็ชื่นชม แล้วก็โค้ง ส่วนถ้านักกีฬาจะ
ใช่ค่ะ
จะกวักมือเรียก หรืออะไรก็ ก็จะเป็น
ใช่ค่ะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อีกจุดหนึ่งที่ อา
อาจ อาจอาจ แบบเป็นครอบครัวของนักกีฬา หรือว่าอะไรต่าง ๆ อย่างงี้ค่ะ
อา โอเค ก็ เออ ก็ ก็ ก็ดีค่ะที่ ที่พูดถึงตรงจุดนี้มา เพราะว่า ณ ถึงเวลานั้นเนี่ย สามสิบ กว่าทีมที่จะมาเมืองไทยเนี่ย พี่คิดว่า <tsk> เนาะ แฟน ๆ ก็ถือเป็นกำไร กำไรจริง
คือ คือรู้เลยว่า คือรู้เลยว่ายังไงก็เป็นนักวอลเลย์บอลน่ะ
ๆอืม <chuckles> ใช่ๆ
หนึ่ง มาเลยขายาว เรามองไปนี่เราต้องเห็นขาก่อนแน่นอน ขายาวแน่นอน
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ย <laughs>
<laughs> เออ โอเค อา ได้ยินเสียงบิ๋ม ได้ยินเสียงหัวเราะบิ๋มก็รู้สึกชื่นใจเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไว้กลับมา
<chuckles> หน้าตาหนูดูเศร้าเหรอ <chuckles>
ไม่ ๆ ก็คือเหมือนว่า หนูก็สดใสตลอดเลยนะ โดยเฉพาะกับ กับเสียงหัวเราะ แล้วก็พี่รู้สึกว่าคำพูดหนู หรือว่าประโยคหนูอะ ก็จะมี มีเอกลักษณ์อะ แบบที่แฟน ๆ เขาอะจะรู้กันดีว่า อันนี้แหละสไตล์บิ๋มแหละ คำพูดแบบนี้แหละ
<chuckles> จริงเหรอ
<chuckles> จริง
หนูรู้สึกว่าหนูแค่พูดไม่รู้เรื่อง <chuckles>
<giggles> ไม่ ๆ มัน มันก็คือมันเป็นเอกลักษณ์ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องนะ จริง ๆ พี่ว่าเออ
อืม
มัน มันเป็นบุคลิกของเราน่ะ ก็ไม่อยากจะรบกวนอะไรเยอะใน ใน ในช่วงเวลาแบบนี้นะ ช่วงท้ายของ ของตรงนี้แล้ว เพราะว่าที่นู่นน่ะก็ดึกแล้ว พี่ทราบว่าหนูเพิ่งจะเรียนออนไลน์ปริญญาโท
<chuckles>
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะ ๆอ่า
ค่ะ
บอก บอกคนที่ยังไม่ทราบ หนูตอนนี้ศึกษาอยู่ที่ไหนคะ ปริญญาโท
อ๋อ หนูเรียน ป.โท ของม.รังสิตค่ะ
อืม
ก็ เขาเรียกว่าไงอะ มัน คือเราต้องบอกตรง ๆ ว่าเรา เราไม่ได้เรียนแบบมานานมาก อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าอย่าง อย่าง อย่าง ป.ตรี หนูเรียนที่ มกช. มหาสารคาม ทุกคนอาจจะไม่เคยรู้
อ่า
อะไรเงี้ย
ค่ะ
คือก็ต้องบอก ก็ต้องบอกตามตรงว่าเราอะ เราไม่ เรา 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 เราไม่เคยได้เข้าไปเรียน บวกกับช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงโควิดด้วย เราก็ได้เรียนออนไลน์เหมือนกันนี่แหละค่ะ ซึ่ง ซึ่งเราแบบว่าเราก็ไม่ได้มาอัปเดตเนาะว่าเราจบแล้วโน่นนี่นั่น อะไรเงี้ยค่ะของหนูก็จะเป็นแบบว่า
อืม
ก็เรียน เรียนบ้าง แล้วก็ตามงาน แล้วก็ส่วนมากเพื่อนก็จะช่วยเยอะหน่อย อะไรเงี้ยค่ะ
อ่าก็
อย่าง อย่าง อย่างทุกวันนี้ก็เรียน ป.โท ก็ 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 ก็เหมือนเดิมค่ะ ฟัง ฟังแล้วก็บางอันก็ไม่เข้าใจ คืออันเนี้ยมันต้องแบบเข้า
ค่ะ
คือต้องเข้าไปถามอาจารย์เลยว่าแบบมันยังไง หรือว่าถ้าอันไหนที่มันหนักไปก็อาจารย์เขาก็เห็นอกเห็นใจค่ะ
อ่า
เขาก็ ลดทอนลงมา
ลดทอนลงมาก็
ให้ <chuckles> แต่ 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 แต่เราก็ต้องมีความรับผิดชอบที่เราต้องทำงานส่งให้ทันค่ะ
โอเค โอเคค่ะ อาจารย์ อ่า อาจจะได้ยินก็ อ่า ฝากบุ๋มบิ๋มไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ <chuckles>
เอ๊ย แต่ อาจารย์ใจดีค่ะ อาจารย์ใจดีทุกคนเลยค่ะพี่
อาจารย์ใจดี
พี่ ๆ ในห้องก็น่ารักกันทุกคนค่ะ
อ่า โอเคค่ะ บุ๋มบิ๋มคะ ท้ายนี้ฝากขอบคุณ ฝากพูดถึงแฟนๆ เป็นกำลังใจเรา เพราะว่า อ่า ไม่ว่าจะอยู่ในหน้าจอส่วนทีมชาติ ส่วนของสโมสรไหนก็แล้วแต่ รักและชื่นชมบุ๋มบิ๋มกันตลอด เปิดโอกาสให้บิ๋มพูดถึงพวกเขานิดนึงค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนนะคะที่คอย อ่า ติดตามแล้วก็เชียร์หนู ไม่ว่าจะเป็น อ่า ในลีกอาชีพ หรือว่าเป็นในนามทีมชาติเองนะคะ ก็ อ่า ขอให้แฟน ๆ ทุกคนนะคะ มีความสุขกับการดูวอลเลย์บอลนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้บุ๋มบิ๋ม แล้วก็ทีม ไม่ว่าจะเป็นทีมลีก หรือว่าทีมชาตินะคะ ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ซัปพอร์ตพวกเรา ก็เชียร์พวกเราต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ พี่ยุ้ยก็ขอบคุณค่ะ
<chuckles>
กระต่ายน้อย
<chuckles>
โอเค
อุ๊ย แบบไม่กล้าถอดออกเลย
น่ารักนะ พี่ว่า เออ
<chuckles>
แล้ว แล้วก็แบบเหมือน เหมือนไม่ได้เตรียมมาก่อนเนาะ ก็มาใส่กันฟิลเลอร์กันก่อนจะคุยกันนี่เอง สมแล้วที่เป็นสไตล์เรานะคะ
ก็
บุ๋มบิ๋ม
มัน มันต้องนิดหนึ่งค่ะ มันต้องมี
โอ้
เอาตัวรอด <chuckles>
<laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บิ๋มค่ะ สำหรับวันนี้ แล้วพบกันที่กรุงเทพเนาะ
โอเคค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ